ก็ล่มหมดนี่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นแน่มันสิไปมุงออกแล้ว
<laughs> สบายดีเด้อประตู
เจ้า อ้าว
มาไปได้ไหมครับ ล่มก็ล่มหมดนี่พี่น้องเลยเออ เด้อหากมาฮอดนี่บ่
โดยหากมาหาเราสิโทรหาลูกมันหมดละ
เออ อืม ฝนตกแห้งเนาะพี่เนาะ
เออกูแห้งก็สู้ข้าวละ
ฮะ
สู้ข้าวเลยตกละ
ตกชั่วคราว
เออ
คือว่าชั่วคราว
อ่า ประมาณบ่ได้ห้าชั่วโมงหนึงซ้ำ
โอ้ ประกาศอึ้งอยู่บ่
เออบ่บ่ไปยัง
บ่ได้ไปครับ
บ่มีไฟไป
โดยพี่น้องเนาะ เอา มาฮอดมาถึงบ้านประตูโจยแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาเสียงก็สิบ่ชัดแจ้งปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าคืนนี้ก็ไอเบิดคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นไข้แล้วเป็นไอต่อบัดนี้มื้อเช้านี่ก็พา ทางลูกสาวมาฉีดยาพี่น้องเนาะก็บ่ได้ ถ่ายคลิปเนาะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายนะบ่อนที่เพิ่นนั่นนะ ก็เลยพากันขึ้นมา พอดีว่าทางเพิ่นมาเข้าไผ บ้าน ตู้โจยเนาะ มาเข้าไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย อืม เอาเพิ่นเฮ็ดบันไดบ่บันไดใช่ไหม สิอยู่อยู่บ่เนาะ เอาล่มก็ล่มหมดนี่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นแน่มันสิไปมุงออกแล้ว
<laughs> สบายดีเด้อประตู
เจ้า อ้าว
มาไปได้ไหมครับ ล่มก็ล่มหมดนี่พี่น้องเลยเออ เด้อหากมาฮอดนี่บ่
โดยหากมาหาเราสิโทรหาลูกมันหมดละ
เออ อืม ฝนตกแห้งเนาะพี่เนาะ
เออกูแห้งก็สู้ข้าวละ
ฮะ
สู้ข้าวเลยตกละ
ตกชั่วคราว
เออ
คือว่าชั่วคราว
อ่า ประมาณบ่ได้ห้าชั่วโมงหนึงซ้ำ
โอ้ ไปกัดอึ่งอยู่บ่
เออบ่บ่ได้ไปเยอะ
บ่ได้ไปซ้ำ
อืมบ่มีไฟไป
ว้า
อืมออกครับ
ว ฝนตกก็ ไปกัดอึ่งบัด
มันฝรั่งมันมีฝรั่งมันออก
อืม อือฮึ วาย
อยากนอนบ่ อยากหลับใน
อืม <coughs> วานนี้ช่างมันก็หยุดบ่ประตูบ่ได้มาบ่
นี่ว่าเออ มือเขา เขาก็ไปหน้าท้องพุ่น
สงกรานต์เขาหยุดแล้วปีใหม่
อืม เออ หยุดแล้ว
ไม่อยู่บ่เป็นหยังทาง
แน่นๆเด้เขาสิรุดแท้ตะปูนะ
เนาะ
ฮะ
ยอมๆก็โตแน่นั่นเด้
นั่นน่ะ
คน มีน้ำหนักเนาะ
ตอกแค่เล่มใหญ่ๆแล้วมันรุดเด้ บ่ เออเพิ่นใช้กับหลังใหญ่เลยเนาะ อืม ลมก็แรงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรียบร้อย ยังทางนี้เนาะยังบ่ทันได้แล้ว เออ
นั่นแหละจะช่วยนี่ ยายกับแก่อันนี้
<laughs> สวัสดีนะน้องสายฝน
โดยสวัสดี
สวัสดี แล้วเพิ่นถึงใช้เทิงเพิ่นบ่
แม่
อืม บินแถวนี้ไปหันเนาะ มันขึ้นใช้เทิงแล้วพี่น้อง ไฟฟ้ามาแล้วบัด สบายบัดน้องประตู
โน่
มีฟืนมีไฟเลย สากแบตสากหยังสากโคม เปิดไฟ
ลานมาตาอยู่ทองไปไปครับ ว่าร้านใหม่ร้านทอง
ตรงนี้ท่านได้ใช้เนาะ อืม กระดานฟืนกระดานไฟ ดอกไฟมีสามดอกพี่น้องเนาะ กระดานไฟเพิ่น อ๋อ หมู่บ้านนี่ก็ถือว่า พักผ่อน หลายมื้อทั้งบ่าวเผยกับพี่น้องเลย อ่าเบิดผู้หนึ่งและผู้หนึ่งอยู่เป็นบัดเป็นไหนเนาะ เช้านี้ก็มาซักยาทั้งลูกสาว อืม กินยาพอทะเลา หลายมื้อพี่น้องเนาะที่ว่าบ่เห็นทั้งเบาเผยลงคลิปก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน ทางเบาเผยขาก็ลุกไล่เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ อ่าสองมื้อหั่นก็ติงบ่ได้เลย อืม แต่มื้อนี้ก็พอไปไล่พี่น้องเนาะ อ่า ใกล้สิสงกรานต์ปีใหม่บัด เจ็บเป็น ไข้หนาวโอ้ยว่ะ นี่ก็ถือว่าขึ้นมานำกันครับ บ่แซนเพิ่นเนาะ ข้าวก็ยังประตูมื้อนี้ ข้าวก็ยังมื้อนี้ว่ะ
เข้า ป่าวานนี่แล้วไปชัดมองวานนี่
โอ้ใส่หมองได้ปลาบ่
แล้วอยู่พอกิน
โอ้ ฮะ
หาเมียงว่ะ เมียง
ยังก็
ทางไทย
เอาข้างนี้ ข้างนี้
นี่หรือเปล่า
มามาตาตา
เอาเฮ็ดเบิ่งเพิ่น ไม่เป็นไร
ก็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 แกว่งขึ้น
<laughs> แห้งเลย เออบ่ได้ไกลปานใดเนาะสายไฟอะ ลมลม มื้อนี้ก็ลมหนาวพี่น้องเนาะสงกรานต์ ลมมะนาว ผู้มาไทยก็มาเนาะ อีกสายหนึ่งบาดนี้
ใช่ตัวนี้แล้วว่าอาย
พอยังขึ้นก็ได้ อ่าเรียบร้อยเป็นสองชายบาด
พอดีเลย
งาน โอ้ไปรอเบิ่งคนสาบก่อนเนาะสาบนอดใช้นี่ อืม มาก็แต่มือเพิ่นสาบข้างหลังผมพี่น้องเอ้ย อืม ตึมตั้มนะ ครั้งนี้แล้วล่ะบ่ โอ้ย โอ้แล้วแล้วข้างนี้เนาะ นี่ ข้างนี้แล้วแล้ว ยังเหลือแต่ข้างนั่นมา ข้างนั่นก็ทางใน อืม ข้างนี้ก็แล้วแล้ว ใครเขาเพื่อนเพิ่นแล้วโอ้ย ตู้โจยเลย โอ้ถือว่าฝนตกแห้งอยู่เนาะพี่น้องมื้อน่ะ แดดคักดีบัดนี้ ช่วงนี้บ่มีไผขึ้นมาหาได้บ่ประตู
ฮะบ่
ช่วงนี้บ่มีไผมาหาบ่วะ
บ่
มีไผมาหาเลย
โย
เออ
มีแต่ว่าสบุญมาวานนี่ว่า
วานนี้บ่ สบุญบ่มาวานนี่
วานนี่ไปชื่อนี่ ลงมาลงนี่
หือ
เขาบอกว่าเลยก็ไปชื่อนี่
อืม
สบุญมา
ฝนตกตั้งแต่มื้อใดฝนตก วานนี้บ่
ตกเออตกคืนคืนนี้
คืนนี้
เออคืนนี้ฝนตก
โอ้ คืนนี้เลยบ่นี่
อืม
เออ
ตกคืนนี้
สำโคเนาะ
อืม ตกสุขาวิ เช้า
อืม
แห้งตกมันตก พอยาเปียกไอ้กระพุ่นลึก โอ้ย
อืม งาน
งานก็เปิดแล้วบ่
ฮะ
เปิดแล้วบ่อยู่ใต้
เปิดแล้ว ข้างในก็เปิดเบิดแล้วประตู ว่า ทางบ้านลูกยังบ่ได้เอาพระลงมื้อนี้
เออ
มื้ออื่น ในวัดน่ะเพิ่นเอาพระลงแล้วน่ะบัดเนาะ
เออ ใส่ใส่กีตาร์เลยว่า ไปมาสมมุติ
ฮะ ไปใช้กีตาร์ไปใส่อีก
กีตาร์
โอ้ลมแฮงดีเนาะ ฮะแม่ครึ่งให้เพิ่นน่ะประตู มันสิลงมา
ภาพมามื้อนี้เนาะทางสร้างไฟฟ้า มาแล้วพี่น้อง มาติดไฟ ไฟฟ้าให้ทาง โดยเนาะ ไปเด้อประตูเด้อ
โอ้
สวัสดีปีใหม่ แต่ว่าทางนี้บ่สบายดี เป็นหวัดเป็นไอเดี๋ยว
พอกัน
จอดนอนต้องเท่าไหร่คือว่าประมาณสามคืนเลยจ้ะ
ว่านพอ
เออเพิ่นก็มาขึ้นลักนี่ก็ต่อพี่ได้พี่น้องเนาะ ลักมันใกล้เด้ ต่อกันนี้
สัญญา
หน่อยนี้
ใครได้ เจ็บแอว เจ็บแอวขนาดนี้
ยามันเหมือนง่วงนอนบาดนี้มืดปิดไปแล้วขับรถเองก็มิ่งมิ่งมาแล้ว
โอ้ลมแฮงเนาะ
ตายไปอย่างนี้ ทางไฟฟ้าไป
อืม
ปีใหม่ข้างในเด้ปี ปีใหม่ข้างในเด้ว่ะ เรือนนี่เนาะ อ๋อสายใหญ่เนาะ ว่าอันกำลังไฟน่ะมีแต่ย้อนไว้ก่อนก็ได้จ้ะ ย้อนไว้อันของเราหนึ่งย้อนไว้ก็ ไว้เฮา เอาให้เปิดเลย เอาแก้ไขสภาพก่อน อ่า ย้อนไว้ก่อนเนาะ
อืม ไปพี่น้องอะเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละมื้อนี้ อัปเดตเบิ่งทาง อ่า มาขอไฟเฮือนตู้โจย พี่น้องเนาะเอาถือว่าฟืนไฟก็มา ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วิทย์สงกรานต์ก็สิ สร้างก็สิมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาน คือเก่าพี่น้องอะเนาะ ก็มา ดำเนินการเฮ็ดอีกยังบ่ทันแล้วเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะ พบพ้อกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจทั้งบ่าวบุญเผยนี่เด้อพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับปีใหม่นี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้ออายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังใจปรารถนาเด้อ เอฟ ซี พี่น้องเบิดทุกท่านเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง